แค่ไหนครับรอชิมกันเลย นี่นะครับมาม่าเยอะๆจ้ากินเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำมาม่าธรรมดาให้เป็นมาม่าเกาหลีกันนะครับ แบบเผ็ด ถึงไส้กันเลยนะครับนี่ครับมาดูพริกที่เราจะไว้ใส่มาม่าธรรมดาของเราให้เป็นมาม่าเผ็ดแบบเกาหลีเกาหลีเลยนะครับ ครับไปดูขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกครับต้องก่อไฟครับก่อไฟ พอก่อไฟเสร็จแล้วครับ กระทะครับกระทะมาครับกระทะมา โอ้ครับนี่กระทะมาถึงที่แล้วครับส่งตรงจากประเทศนอก วางกระทะเลยครับขั้นตอนที่สอง อุ้ยอุ้ย ใส่น้ำครับ ต่อไป แค่นี้พอครับมาม่าเรามีอยู่ ดูครับดู น้ำเราก็ได้เดือดที่เรียบร้อย นี่คือมาม่ารสที่เราจะไว้ทำนะครับรสส้ม รับรองเปรี้ยวจี๊ด เราใส่ไข่สามฟองครับ เพื่อให้มันเยอะขึ้น ขั้นตอนต่อไปครับ นี่มาม่าเราแกะ ลงไปทีละห่อเลยนะครับ แกะลงไปกันเลย นี่นะครับอย่าไปทำตามนะครับ อันตรายถึงชีวิต ใส่ไปเลย เราจะมาใส่ให้เพื่อนกินกันนะครับเราจะให้ชิมตากล้องชิมก่อนเพื่อนครับ ตากล้องของเรายังไม่รู้ตัวแน่นอนครับ ใส่ไปเลยตอนนี้ไฟแรงมาก นี่ครับมาถึงหอยสุดท้ายของเราหอยสาม แกะลงไปเลย เลย แล้วก็รอให้มันกำลังจะได้ที่แล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับ ดูใกล้ๆครับมันเป็นไงครับ ตอนนี้ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับ จัดเด็ด นี่ครับ ใส่ลงไปเลย รับรองนะครับว่าเผ็ดแน่นอนครับ
Nope.
ถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ทำให้ดูแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับแกะไปเลย นี่ครับซองซองสุดท้าย เฮ้ยยังไงวะ แกะไม่ได้แกะ นี่นะครับไฮไลท์ของเราในวันนี้ก็คือพริกป่นนะครับ ที่เผ็ดที่สุดใน หมู่บ้านของเราเลยครับ พริกนี้ นี่ครับกลิ่นของมันนะมันแรงมากครับ นี่ครับเราก็จะใส่ไปเลยครับดูชัดๆครับมันคือพริกจริงเราจะใส่ให้ดูชัดๆว่ามัน เราจะใส่หมดนี่เลยนะครับ โอ้ นี่นะครับเราก็จะใส่กันเลยนะครับหนึ่งสองสามเทเลยครับจังหวะนี้ นี่ครับใส่ไปแล้ว โอ้โหครับจังหวะนี้ นี่นะครับดูชัดๆครับว่ามันคือพริกจริงๆครับ ไปเลย เดี๋ยวเราจะเติมน้ำอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำมันลงไปทั้งหมดหนึ่งถุงนะครับ เราจะทำเป็นมาม่าแห้งนะครับ คอยดูว่ามันจะเผ็ดแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ผัดแล้วนะครับเราตัดมาให้ดูอีก ครับเมื่อกี้เราลืมใส่ไข่นะครับเราจะมาใส่ไข่เพื่อเพิ่มความ กลมกล่อมของมาม่าเผ็ดของเรานะครับที่เรา ทำขึ้นมาในวันนี้ ตอกเลยครับ ค่อยๆต่อนะครับเดี๋ยวมันจะเลอะมือ ครับใส่ไปเลย ครับเราก็ใส่ไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าให้มันติดกระทะเลยนะครับล้างยากครับกระทะ เราจะตัดไปตอนที่ทำเสร็จเลยนะครับ นี่นะครับมาม่าที่เราทำเสร็จแล้วนะครับมาม่าเผ็ดที่เราทำไว้ เมื่อกี้นะครับเพิ่งเสร็จ แล้วก็ตักใส่จานเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะมาลองชิมกันเลยว่ามันจะเผ็ด ร้อนและอุแค่ไหนครับลองชิมกันเลย นี่นะครับมาม่าเยอะๆจ้ากินเลยนะครับ ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ด นะครับยังไม่ออกอาการครับคำแรก มาดูคำที่สองครับ คำที่สามครับ คำที่สี่ครับ ตอนนี้ เริ่มมีอาการบิดแล้วครับ ครับ เราจะ มันเลยวะ นี่คือคำสุดท้ายของเราครับ เห็นปะ